สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะทุกคน เจอกันอีกแล้วในทุกค่ำคืน วันนี้แม่หมอก็ทำสองคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับท่านที่กดติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ตรงนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ค่ำคืนนี้มาอัปเดตกันนะคะ คนที่คุณนึกถึงที่อยู่ในใจของคุณ คำสารภาพจากใจที่เขาอยากบอกคุณในคืนนี้ นะเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะคะ หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้บอกนะคะทุกคน ค่ำคืนวันอังคารที่ สิบหก เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นนะคะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ ให้นิ่งให้ว่าง นึกถึงหน้าเขาคนนั้น มาดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงคืนนี้ก่อนเนาะว่าคุณเป็นเช่นไรนะคะ อู้ใบแรกเลย The Magician อันนี้คนเกิดวันพุธนะคะ ทุกคนดาวพุธดาวการสื่อสาร ถ้าเป็นลักษณะคุณหมอพูดเลยว่าคุณชอบไปในศาสตร์ ศาสตร์หมอดู หมอดูหมายถึงนักพยากรณ์ ไพ่ยิปซีนะคะ นักโหราศาสตร์อะไรก็ได้ หรือคุณเป็นคนมีเซนส์ ถ้าคุณไม่ใช่ตรงนี้นะคะ เป็นคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำ หมอเคยเกริ่นนะคะ คำว่ามีเซนส์แน่นอนบางคนอาจจะแบบเซนส์แรง เพียงแต่มาในรูปแบบที่แตกต่างบางคนฝันแม่นนะคะ ตรงนี้ด้วย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเห็นไหมคะ ตรงเลขแปดเนี่ยนะคะ ความหมายคือนะคะ วนๆเวียนๆไปๆกลับๆที่จริงคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้นะคะ ถ้าคุณเจอความรักคุณเห็นดอกกุหลาบตรงนี้ไหม คุณเจอคนที่อาจจะหนึ่งนะ นักรัก เจ้าชู้ก็ได้ มาดูใบต่อมานะคะ เด็กถือดาบค่ะทุกคน ธาตุลมตุลกุมเมถุน หมอไม่รู้ว่าคุณไปสืบส่องใครอยู่นะ หมายถึงคนที่อยู่ในใจคุณไหม หรือถ้าไม่ใช่ไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้ เขาอาจจะสืบส่องคุณอยู่ คำว่าส่องเนี่ยหมอเคยขยายนะคะ ไม่ได้แปลว่าต้องส่องทางโซเชียลเสมอไป นะ บางคนบล็อกกันไปจะส่องได้ยังไงก็คือทำ ทำ ไอ ดี ใหม่มาส่องได้ หรือเขาอาจจะ survey ถ้าเขารู้จักที่ทำงานบ้านช่องของคุณแบบนั้นนะคะ ใบนี้คุณอาจจะดิวหรือคุยหรือมีประเด็นกับคนอายุน้อยที่แตกต่างก็ได้ หรือบางท่านไม่ได้อายุน้อยแล้วค่ะ ความสัมพันธ์คุณไปเจอใครสักคนที่หนึ่งนะ เอาแต่ใจ ทำให้ประเด็นนี้จบแล้วนะคะ อาทิตย์นี้อ่าน อ่านไพ่ใบนี้แล้วนะ นะ บางท่านอาจจะประเด็นนี้ก็ได้ คนคนนี้เอาแต่ใจ เด็กถือดาบเนี่ยแม่หมอบอกเลย คนที่เอาแต่ใจตัวเอง นะ หรือช่วงนี้เขาถ้าเขาไม่ได้เป็นคนเอาแต่ใจ แปลว่าช่วงนี้หงุดหงิด อัศวินเหรียญค่ะ Knight of Pentacles คุณอาจจะดิวหรือคุยมีประเด็นกับธาตุดินกันเมื่อสมกร เอ่อความสัมพันธ์นี้มันนิ่งค่ะทุกคน มาละ หรือคุยน้อย นะคะอัศวินเหรียญนี่คือนิ่ง หรือถ้าไม่นิ่งกันไปเลยก็คือคุยน้อยมาก นะคะหรือเขาไม่ได้กระตือรือร้นในความสัมพันธ์ ถามว่ายังถือไว้ไหม คุณยังคิดถึงใครบางคนไหม แนบกับอกแบบเนี้ย แปลว่ายังคิดถึงนะคะ เพียงแต่เลเวลต่างกันละกัน The Fool บางคนอ๋อหลุดละ The Fool ฉันหลุดมาจากตรงนี้ละ สบายใจ บางคนมีได้น้องหมาน้องแมวมาดูแลช่วงนี้ ฉันสบายใจใบนี้นะคะ แต่บางท่านอาจจะยังนึกถึงอยู่หน่วงๆ บางคนก็คือหลุดแล้วสบายใจ The Fool นะคะ ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะมีโอกาสการเงินของคุณนะคะ มีข่าวดีจากแดนไกลเรื่องเงินทองเรื่องหน้าที่การงานใบนี้ อืมนะคะ The Fool มีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะคะ หรือใบนี้พอละกับความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดเรื่องใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเรา support จิตใจเขาเอาใจใส่เขาจนเขาไม่ไม่เห็นเราแบบเนี้ย ช่วงนี้ที่คุณหลุดออกมา The Fool เนี่ยสบายใจ แต่อย่างที่หมอบอกนะ บางคนอาจจะอยู่ระหว่างรอ รอติดต่อ รอสื่อสาร รอคุย รอเคลียร์ นะสามไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงหโนใบนี้นะคะ กรณีบางท่านแม่หมอบอกเลยว่าคุณยังไม่ได้อยู่ไกลกันก็ได้นะ เห็นไหมเรืออยู่ใกล้ๆบางคนก็อาจจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน ไม่แทบไม่ได้คุยกันถ้ามีประเด็นแล้ว ช่วงนี้ บางคนอยู่ในที่ทำงานที่เดียวกัน บริษัทออฟฟิศเดียวกันด้วยซ้ำ หรือความสัมพันธ์สามไม้เท้านี้หมายถึงออนไลน์ก็ได้ คุยทางไกลนะคะทุกคน หมอมินว่าความสัมพันธ์นี้มันหันหลังให้กันแล้ว นะคุณคุณอาจจะเลือกที่จะไปทำงาน เลือกที่อนาคตตัวเอง เลือกมองอนาคตตัวเองมากกว่า นะสองใบนี้หลุดแล้วนะคะ บางคนยังคงคิดถึงอยู่ ใบต่อมาจัติค่ะทุกคน ธาตุลมตุลกุมเมถุนจัติความหมายคือ อ่าถ้าท่านใดแต่งงานจดทะเบียนสมรสอาจจะกำลังรอหย่า นะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ใช่จัติคือความหมาย มือถือดาบมือหนึ่งถือตาชั่งความหมายคือคุณอยากได้ความรักอะไรก็ตามคุณกำลังคิดนะคะ อยากได้ความรักที่มัน ถ้าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทใส่ใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามคุณต้องการความรักที่เท่าเทียมกับคุณเช่นคุณให้ใจให้การ support ดูแล แต่เขาไม่แคร์เรา อยากพูดอะไรก็พูดหรือกรณีบางท่านไม่ใช่พูดหรอกค่ะ การนิ่งเฉยการไม่ได้ใส่ใจเราไม่เคยแคร์ความรู้สึกเราแบบนั้นนะคุณกำลังต้องการความยุติธรรม คำว่าต้องการไม่ได้หมายถึงว่าถ้าคุณไปบอกเขาถ้าเขาไม่รับฟังมันก็เหมือนเดิมคุณกำลังให้เหตุผลตัวเองมากกว่า หมายถึงตีกลับมาหาใจตัวเองค่ะว่าเฮ้ย ถ้าเขาไม่ได้ไม่ให้ในสิ่งที่เราต้องการหมายถึงถ้าเราทุ่มเทมันนะคะ เราต้องการความรักที่มันใกล้เคียงกับเรานี่แหละ เนี่ยแต่ช่างอยู่ในมือเนี่ยคุณจะตัดสินใจ คิดทบทวนมาดีแล้วมีเหตุมีผลอะไรบางอย่าง นะคะหรือบางท่านมีเกณฑ์อาจจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างก็ได้ช่วงนี้ หมอพูดเลยการเลือกอะไรก็ตามการคิดอะไรก็ตามของคุณ นะคะใบใบจัติกเนี่ยแม่หมอบอกเลยนะคุณคิดมาดีและรอบคอบ หมดแล้ว ไล่เลียงคำว่ารอบคอบแปลว่าที่ผ่านมานะหมายถึงเมื่อวานนี้ห้าหกวันที่แล้วถ้าท่านใดคบนานก็เป็นปีสองปีสามปีไล่ไปจนถึงณเวลานี้คุณกำลังมีเหตุผลให้ตัวเองว่าสมควรที่จะไปไหมสมควรที่จะทำอะไรในความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้ตัดสินใจปุบปับแล้วคุณจะตัดใคร ทำอะไรไม่ใช่นะคะคุณคิดมาดีแล้วค่ะทุกคน นะคะจะเลือกอะไรก็ตามคุณมีเหตุผล สุดท้ายใบนี้บล็อกกันไปไหมเอ่ยนะคะถ้าคุณไม่บล็อกเขาเขาบล็อกเราถ้าไม่ถึงขนาดบล็อกแปลว่าความสัมพันธ์ที่ที่มันปิดกั้นปิดใจนะคะมีกำแพงไม่พูดไม่คุยกัน และเจ็ดไม้เท้ายังหมายถึงความพยายามของคุณด้วยนะคุณต่อสู้มาเยอะแล้วกับความรักครั้งนี้ ถึงเวลาที่คุณจะต้องต่อสู้กับใจตัวเองหมายถึงรักตัวเองมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นการใช้หัวใจแน่นอนละค่ะ ไม่มีใครไม่ใช้หัวใจหรอกเวลารักใครแต่ความหมายไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยท่านบอกถ้าใช้หัวใจมากๆลองใช้ทั้งเหตุผลเข้ามาควบคู่กันไปว่าเราสมควร ที่จะรักตัวเองมากขึ้นไหมกับความสัมพันธ์แบบนี้กรณีบางท่านเดอะฟูลหลุดแล้วนะบางคนกำลังตัดสินใจ ไม่ว่าจะอยู่หรือไปจะมูฟจะนิ่งอะไรก็ตาม หรือคุณกำลังรอเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะแต่ใบนี้บล็อกแล้วนะทุกคน นะถ้าเรื่องเงินหมอพูดเลยมีข่าวดีจากแดนไกลคุณอาจจะมีโอกาสเดินทางไกล นะทั้งไกลๆล่ะค่ะทั้งไม่ว่าต่างจังหวัดหรือ ต่างประเทศ นะ ถ้าบางท่านไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยแปลว่างานคุณเยอะนะแล้วก็มีข่าวดีจากแดนไกลเรื่องเงินทองนะคะขึ้นมาเด่นเลย มาดูกัน มาดูฝั่งเขากันบ้างนะ The Death ค่ะทุกคนอันนี้ธาตุน้ำราศีพิจิกลัคนาพิจิกเดทขึ้นมาเลย เอ่อความสัมพันธ์นี้หนึ่งนะบางท่านเพิ่งจบกันไปหรือบางคนนานแล้ว คำว่าจบนะคะบางคนไม่ได้แปลว่าผมเลิกกับคุณฉันเลิกกับเธออะไรแบบนั้นค่ะ การเงียบนิ่งห่างไปเฉยๆห่างไปเรื่อยๆโดยไม่เคลียร์ไม่คุยมันเหมือนนัยยะว่าค่อยๆจบไปไหมนะคะเพียงแต่เพิ่งเพิ่งจบหรือ จบนานเองนะคะ หรือกำลังคิดนะคะเดทขึ้นมาหรือบางท่านคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ สองถ้วยค่ะทุกคน นะคะ บางทีบางอย่างที่คิดว่ามันจบแต่ใจของใครบางคนยังคิดถึงคุณอยู่นะ หรือคุณทั้งคู่อ่ะไพ่มันตีมาเห็นไหมคะแลกถ้วยกัน ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่เลยใจนะคะยังทวินหายังคิดถึงอย่างเงี้ย อ้าวไพ่คุณบล็อกไพ่เขาก็บล็อกนะคะ <laughs> อืมต่างคนต่างปิดกั้นปิดใจหรือบางคนบล็อกกันไปไม่เอ่ยนะคะทั้งคู่เลยขึ้นมาคนละฝั่ง มาดูใบต่อมานะคะ Hangman ค่ะทุกคน เอ่อมีคนที่คิดถึงคุณด้วยความทรมานใจไพ่มันปิดกั้นมาแล้วเนี่ยแต่คิดถึงนะสองถ้วยเนี่ยขึ้นมากับ Hangman เนี่ย หรือมีบางอย่างที่มันติดขัดมันมีปัญหาไม่ได้คุยเพราะว่าปิดกั้นเนี่ยแหละนะคะด้วย ใบต่อมาค่ะคนคนนี้กำลังเริ่มต้นงานใหม่ไหมหรืออะไรนะคะเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ด้วยค่ะ ใบนี้ อ่าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ เก้าเหรียญเขาได้เงินก้อนมาหรือเปล่าหรือณเวลานี้นะทุกคนหรือคนนี้ไม่ได้แปลว่าโสดก็ได้นะเก้าเหรียญคือคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่เป็นของตัวเองโลกส่วนตัวสูงนะคะหรือไม่ก็คือห่วงช่วงเวลาหนึ่งได้เงินก้อนเข้ามานะ แต่ใบนี้แม่หมอบอกเลยถ้าเขาเป็นคนค่อนข้างมีเงินทองอุดมสมบูรณ์นะไม่ว่าจะงานเงินอะไรต่างๆเห็นไหมคะยิ้มมีความสุขมีคนลายเรียงเงินทองเนี่ยหมายถึงอาจจะมีคนเข้าหา แต่มันไม่ได้ทำให้มันเป็นไม่ได้ไม่ได้เต็มสิบนะคะทุกคนมันยังขาดบางอย่างก็คือคุณนั่นแหละช่วงเวลาที่ไม่คุยแม่หมอพูดเลยให้มันลักษณะนี้นะหรือ มันมีปัญหาแหละถึงไม่ได้คุยเนี่ยนะคะเขาก็เหงานะเขาคิดถึงนะคะ แปดถ้วยถ้วยมันเรียงอย่างดีเลยแปลว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีใครบางคนที่เต็มที่ อย่าลืมนะคะคนที่หันหลังแปดถ้วยเดินออกมาเนี่ยไม่ได้หมดรักนะที่หันหลังเนี่ยมันเหนื่อยมันถอดใจมันหมดแรงในสิ่งที่เราทุ่มเทใส่ใจ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดหรือเขาให้ในสิ่งที่เหมือนเราทุ่มเทมากๆความรักของเขานะคะ เรารักเขาเนี่ยเต็มที่เนี่ยให้ร้อยเนี่ยเขากลับมาแค่น้อยนิดแบบนั้นนะคะมันก็ เห็นไหมตาชั่งขึ้นมาฝั่งคุณคุณอยากได้ความรักที่ใกล้ๆเคียงกับคุณเท่าเทียมกันหรือใกล้เคียง หรือความสัมพันธ์นี้กำลังบ่งบอกว่าหันหลังจากกันเพียงแต่เพิ่งหันไหมนะคะหรือนานแล้วเท่านั้นเองขอหนึ่งใบสุดท้ายอันนี้ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิก ดินกันผสมมังกรธาตุไฟเมษสิงหโนเนาะอันนี้ราศีพิจิก Chariot ชาวกรกฎธาตุน้ำเหมือนกันค่ะ ความรักครั้งนี้บางท่านเป็นประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจ นะคะเดชริออต เห็นไหมคะบางบางภาพจะมีคน นะควบควบม้าอันเดียว บางท่านเนี่ยเห็นไหมคะม้าสองแต่ว่ามีคนนั่งคนเดียวความความขัดแย้งเนี่ยแม่หมอจะตีไปทางนี้มากกว่า ความไม่เข้าใจกัน มันมันมันเป็นไปหมดนะทัศนคติไม่ตรงกันแต่อย่าลืมนะคนที่คุมบังเหียนเนี่ยตรงนี้แปลว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณคุยกับเขา ไม่เข้าหูอย่างเงี้ยคุณดูนะเขาชอบควบคุม เขาจะนะคะเขาจะหงุดหงิดทันทีเลยนะคะเพราะว่าเขาชอบควบคุมไงต้องพูดอะไรที่มันตามใจเขา หรือความสัมพันธ์เป็นระยะทาง สิ่งที่แม่หมอกำลังพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนเราจะจะอยู่หรือรักกันไม่ได้นะความไกลบางคนยังข้ามน้ำข้ามทะเลมารักกันได้แต่บางคนก็มีประเด็นเรื่องนี้ แต่ถ้าเรารักกันมันขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่อะค่ะเห็นไหมจะหันหน้าคุยกันเพราะความรักมันมีปัญหาทุกคู่ เพียงแต่มีมากมีน้อย มีประเด็นไหน มีแล้วเราทั้งคู่จับมือกันแล้ว ก้าวไปด้วยกัน เพราะคนที่อยากอยู่ด้วยกันถูกไหมคะ มองอนาคตร่วมกัน หรือมีคนอยากเดินทางมาเจอคุณก็ได้ขอสุดท้ายนะคะ โดยทำ balance นะ ราศีธนูนะ ความรักเนี่ย ที่จริงบอกบอกไปหมดแล้วนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพวกนี้ ความรักบางท่านเป็นเรื่องต่างกันเนาะนะ บางคนอายุหน้าตาทางสังคมไหม ความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่าง หรือความรักนี้ คนนี้ก็พยายาม balance ชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ ทั้งที่คิดถึงคุณ เพราะว่ามันปิดกั้นกันไป มันมีประเด็นแล้วบางคนก็จบแล้ว ความสัมพันธ์มันมันนิ่งมันไปต่อไม่ได้บางขั้นนะคะ เขาก็พยายาม balance นะ แต่คิดถึงคุณมาอ่านใจดีกว่าค่ะทุกคน นะ บางคนเคยอยู่ใกล้กัน อาจจะเป็นเพราะ หน้าที่การงานการเงินการเรียนเลยห่างกันออกมานะ มาดูกันเขาคิดอะไรกับคุณ คำสารภาพจากใจที่เขาอยากบอกคุณในค่ำคืนนี้ อ่านะคะ โอ้ขออภัย ค่ำคืนของวันที่สิบหกวันอังคารนะคะทุกคน มาดูอ่ะทำจิตใจให้สงบนิ่ง นึกถึงหน้าเขาคนนั้น ดูใบแรกเลย เขาคิดอะไรหนึ่งคนนี้อาจจะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงไหม บางท่านเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะที่มีปัญหาเนี่ย ไม่ได้มีอะไรนะคะ บางคนจะไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง ประเด็นต่อมานะคะ อันนี้แม่หมอพูดไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเจ็ดดาบเนี่ย หนึ่งคนที่เคยทำอะไรลับหลังคุณทำผิดกับคุณนั่นแหละแม้แม่หมอชอบขยายนะคะ ขยายตามไพ่นะคะ ไม่ได้ขยายออก ทะเลไม่ใช่นะคะ นะคะเจ็ดดาบคือหนึ่ง แอบแชทแอบคุย แอบทำอะไรลับหลัง แต่ถ้าคุณแค่คนคุยนะคะ คนนี้ความลับเยอะ นะคะเข้ามาอาจจะหนึ่งนะหนักหน่อยหวังผลประโยชน์บางอย่าง หรือนะคะเขาไม่ได้ ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว เขาอาจจะไปคุยหลายคนแบบนั้นนะคะ นั่นแหละคือการทำอะไรลับหลังหรือแอบ นะคะทำสิ่งที่ผิดกับคุณนั่นแหละ เขาก็คิดนะ แต่ความลับไม่มีในโลก The Fool ฝั่งคุณขึ้นนะคะ ในใจเขาขึ้น ความสัมพันธ์นี้หนึ่งนะคะ เขากำลังคิดมันหลุดออกมาแล้ว มันเฟดออกมา The Fool ยังหมายถึง ถ้าไปอ่านใบเดียวค่ะทุกคน คุณกับคนคนนี้เวลาคบกัน เขาอาจจะเป็นคน แบบทำอะไรตามใจตัวเอง The Fool คุณเห็น The Fool ไม่จะตกเหวเขายังไม่กลัวเลยทำอะไรตามใจแบบไม่มีขอบเขตนะคะ นะไม่ใช่คบกันแล้วมันต้องต้องถูกบังคับไม่ใช่นะคะหมอไม่ได้พูดแบบนั้น มันต้องมีกรอบบ้างแต่อันนี้มัน The Fool ไม่มีเลยนะคะ อะไรก็ตามที่เขาทำอะไรแบบ เช่นนะคะ คุณคุณดูแลใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าการคบกันใช้เงินใช้ทองอะไรก็ตามเขาก็เอาแต่ใจ อยากจะกิน อยากจะเที่ยว อยากจะไปทำอะไรคือตามใจตัวเองแบบนั้นนะคะ หรือความรักนี้ ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่ใช่เกี่ยวตรงนี้นะคะ สิ่งที่ทำผิดนั่นแหละ คุณกับเขาน่าจะห่างหรือเฟดออกมาเขากำลังคิดนั่นแหละ นะคะ Justice ลึกๆแล้วเขาอยากได้ความรักให้ความยุติธรรมกับคุณนะ ถ้าคุณถ้าคุณอยากหย่ามันมีเรื่องราวที่แน่นอนละค่ะ ตรงเนี้ยเขากำลังคิดนั่นแหละค่ะ เนี่ย ใบต่อมานะ สี่ถ้วยค่ะที่ผ่านมาเขาอาจจะเพิกเฉยคุณนิ่งเฉยใส่คุณไม่ได้สนใจ สี่ถ้วยเป็นอาการของเราทุ่มเทใส่ใจให้เขามากกว่าให้เราอะ ลองคิดดูนะคะหรือถ้าท่านใดเนี่ยไปเจอสถานการณ์เช่นโอ้ยเขาคุยกับใครหนึ่งสองสามสี่ คุณต้องการความชัดเจนอะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ที่เขาไม่น่ารักกับเรา กรณีบางท่านนะ ตอนนี้เป็นยังไง คนคุยก็มีนะคะแต่เขารู้สึกมันไม่ถูกใจมันไม่ถูกชะตามันไม่ใช่แล้วรู้สึกเห็นไหมเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเพราะคิดถึงคุณ อ่ะ นะคะสองถ้วย สองถ้วยค่ะทุกคนเขาคิดถึงคุณน่ะ นะไม่รู้ตรงกับของท่านใดนะคะแรนดอมค่ำคืนนี้หรืออาจจะตรง อ่าหรืออาจจะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วคลิปเมื่อวานก็ได้อะ สามไม้เท้าค่ะ ความรักที่เคยนิ่งหรือหันหลังหรือที่ไม่ได้ใส่ใจกันมีใครบางคนอยากกลับมาให้ความรักความซื่อสัตย์กับคุณถ้าเขาทำอะไรลับหลังนอกลู่นอกทางเขาอยากซื่อสัตย์กับคุณ สองถ้วยรักคุณคิดถึงอ่ะ นะคะหรือสามไม้เท้าหันหลังให้ละเพราะเรื่องอะไรก็ตามที่เขาไม่ใส่ใจเขาอยากวนกลับมานะทุกคนน้ำข้างหลังนี้มันไม่นิ่งบางทีความรักบางท่านเป็นเรื่องไม่เข้าใจกันรอให้นิ่งก่อน นะคะอารมณ์นี้แหละค่ะนิ่งก่อนนะ เก้าเหรียญ นะเขาเคยคิดว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างที่ที่พร้อมก็ได้ แน่นอนล่ะค่ะคนเรามีดีทุกคนเพียงแต่มีดีที่แตกต่างกันค่ะทุกคน เขาอาจจะเคยลุ่มหลงหลงตัวเองมาแล้วนะคะมีเงินมีทองมีอะไรหรือฉันอยู่ได้มีคนเข้าหา แต่แน่นอนล่ะมันขาดนะคะคุณเห็นไหมคนก็เข้าหาเขาเหมือนเดิมนะแต่เขาไม่ได้ต้องการใครหรือถ้าเขาต้องการความเป็นอิสระคุณก็ให้ไปละเขาอยากทำอะไรตามใจปล่อยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณอะนะคิดถึงความรักที่อบอุ่นความรักที่เติมเต็มคำว่าเติมเต็มหมายถึงใจนะคะทุกคน ไม่ได้แปลว่าเราต้องเอาเงินทองไปกองให้ผู้ใด แล้วจะต้องเติมเต็มคำว่าเติมเต็มแน่นอนนะคะมันเต็มที่ใจของแต่ละบุคคลที่เขามีต่อเราเห็นไหมคะเห็นไหมถ้าเขาคิดว่าเขาเคยมีอะไรหลายอย่างมี หรืออยากเป็นอิสระจากคุณหรือแม้แต่ความสัมพันธ์นี้เขามีอะไรพร้อมหลายๆอย่างมีคนคุยเยอะแยะแต่ทำไมเขาไม่อยากได้ใครไม่อยากคุยกับใครนะคะเนี่ยเขาคิดถึงคุณ แต่ถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันเขาคิดถึงภาพอบอุ่นท่านมีลูกมีเต้าอย่างเงี้ยคิดถึงนะไม่อยากหย่านะคะทุกคนคิดแบบนี้ไม่อยากหย่านะ นะคะ รักคุณน่ะแปดดาบจัดติกขึ้นมาตีคู่เลย แน่นอนละค่ะพิจารณานะถ้าคุณแต่งงานจดทะเบียนแล้วถ้าคุณอยากหย่าคนนี้ทำไมเขาเบี่ยงเบนเขาไม่มาเขาไม่อะไรไม่หมอว่าเขาไม่อยากหย่าเพราะคุณเป็นสองถ้วยสิบถ้วยเนี่ย นะคะแต่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นนั้นคบกันเป็นแฟนนะคะอยู่กันแบบครอบครัวก็ได้ คนคนนี้ไม่อยากเลิกนะเอาง่ายๆนะคะยังอยากมีคุณหรือคนที่เคยตัดสินใจผิดพลาดหันหลังให้ตอนนี้คิดถึงคุณมากๆนะคะอึดอัดนะคะ ปิดกั้นกันไปอยากคุยนะสตาร์มีคนที่เทกันไปไหมที่ผ่านมาหรือคุณ balance ชีวิตเขาได้ดีคุณยังเป็นดวงดาวทอแสงในใจเขา นะ คนนี้ยังมีความหวังลึกๆนะคะทุกคน ที่ยังอยากได้คุณคืนนะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์คุณคือความสุขของเขา คุณคือแรงผลักดันของเขา คุณคืออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันยังอยู่ในใจนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเขาเคย The Sun นะคะ เจอแปดดาบ เจอเจ็ดดาบ เจอพวกนี้เข้าไปนะคะ เวลาที่เรามีอะไรที่ที่มีคนชื่นชอบมากๆ มีเงินมีทองมีอะไรบางทีเราก็หลงไปได้เหมือนกัน นะคะ แต่แน่นอนละเพียงแต่ใครจะหลงไปลึกไหม หรือกลับตัวทันแบบนั้นนะแต่แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณอะ เพราะว่าสองถ้วยขึ้นสิบถ้วย The Hermit นะคะ เป็นไพ่ของการตื่นรู้ แต่แน่นอนล่ะ นะคะบางคนเนี่ย อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ไม่มีอะไร จนมีอะไรพร้อมหลายๆอย่าง นะคะ ตรงนี้วัยเริ่มกลางคนขึ้นไป แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อช่วงช่วงหนึ่งๆก็มีคนเข้าหาเยอะแยะ ทำให้หลงไป ตอนนี้เริ่มคิดนะคะ เริ่มคิดว่าเออฉันเริ่ม ฉันเริ่มอยากมีความมั่นคงอ่ะ คืออยากมีคุณนั่นแหละ คุณเคยมีคุณไงนะ The Hermit เนี่ยหมายถึงอาจจะวัยกลางคนแล้ว หรือ The Hermit เป็นไพ่ของตะเกียงนำทางเป็นแสงสว่างเหน็บหนาวนะคะ ทุกคนเหงา นะคะ เนี่ย อืม The Hermit เป็นสภาวะที่คิดเรื่องเดิมเรื่องเก่า คิดถึงเรื่องราวที่มันผิดพลาดเห็นไหมคะ มีคนอยากมีคุณเป็นแฟน มีคุณแล้วคือถ้าเป็นแฟนอยู่ด้วยกันแล้วคือมีคุณอยากมีความรักที่มั่นคงและอบอุ่นนะสิบถ้วยเนี่ย นะเด็กถือไม้เท้าค่ะ เขาอยากติดต่อสื่อสารมาถ้าท่านใดมีลูก นะคะคนนี้ฟอร์มเยอะอาจจะทักมานะคะถามนู่นถามนี่ที่จริงอ่ะอยากคุยกับคุณนั่นแหละ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาพยายามแก้อะไรบางอย่างก็ได้ แต่ถ้าเขามีคนของเขาแล้วมันไปต่อไม่ได้ถึงแม้คุณจะรู้สึก ถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าคุณ มันเตมันเต็มที่ใจหมดเลยอะค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ใช่ มันใช่อะค่ะ นะเขารู้สึกแบบนั้น แต่มันไม่ได้มาเวลาที่มันใช่ไงเขามีใครบางคนอยู่แล้วนะมาแอบคุยกับคุณอย่างเงี้ย หรือคุณไปไปรู้ที่หลังวันนี้นะคะ เขาต้องมาในเวลาที่มันใช่ด้วยนะคะ ทุกคนก็ต้องเคลียร์เคลียร์หมายถึง ไม่ได้แปลว่าต้องเคลียร์แล้วมาอยู่กับเราหรือเลิกกับอีกคนไม่ใช่นะคะ หมายถึง ถ้าเขามีประเด็นมีปัญหากัน ไม่เกี่ยวกับเรา เขามีกันมีปัญหากันเอง นะคะ ให้เคลียร์กันเอง อย่าเอาเราดึงเข้าไปนะคะ มันจะ มันจะผิดศีลธรรม มันจะบาปนะคะ ห้าดาบ แล้วบางคนเป็นเรื่องราวที่เขาค่อนข้างมั่นคุณเห็นไหม เนี่ยรูปสิงอยู่ข้างๆเนี่ย เก่งนะคนนี้เก่งมั่นใจมากๆ ถ้าถ้าคุณเป็นคนคุยอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เขาเคยมีคนเข้าหาเยอะแยะ แรกๆเขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร นะคุณไม่ง้อเขาก็ไม่ง้อ นะมั่นมากๆไง แต่ตอนนี้หรือบางคนเป็นประเด็นเดียวนะคะ ถ้าอ่านแต่ละใบนะ แต่ถ้าอ่านโยกกันมันก็มีหลายสาเหตุ แต่บางคนเป็นประเด็นเดียวก็มี คือความไม่เข้าใจอ่ะขัดแย้ง ห้าดาบเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ห้าดาบคุณเห็นไหมนะคะ แม่หมอจะไม่ตีว่า พ่อแง่แม่งอนเสมอไป เพราะว่าห้าดาบส่วนใหญ่กับพวก Chariot เนี่ยค่ะทำเป็นรู้สึกเนี่ย ความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยเพราะเขาเป็นต้นเหตุของความเหนื่อย คุณต่อสู้เพื่อเขา คุณรักเขา คุณยอมเขามาตลอด แต่เขาชอบดื้อเอาแต่ใจไม่ฟังเหตุผล แต่จริงๆเขารักคุณมากนะอ่ะพูดมาก็ถึงเลย คนคนนี้อยากเดินทางมาเจอคุณนะคะทุกคน และเขาก็รู้แล้วนะ ว่าเขาทำอะไรผิดพลาดด้วย รู้แล้วต้องแก้ไขนะคะ ไม่ใช่รู้แล้ว ทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้เนาะนะคะหนึ่งถ้วยมีคนที่คิดอยากได้โอกาสจากคุณ ไพ่พวกนี้มันขึ้นมาหมดเลยเพราะเขารักคุณน่ะ นะคะถ้าคุณคบมาก่อน เป็นแฟนเป็นครอบครัว คุณเป็นคนที่รักเขา เขาก็ใจด้วยความรักความอบอุ่น ให้เขามาตลอดปรารถนาดี หมอไม่รู้ว่ามีใครขอพรอะไรไว้ไหมที่ผ่านมา แต่สิ่งที่เขากลัวคือเขาเกรงคุณมาก ความนิ่งของคุณเนี่ยแม่หมอบอกเลยสะเทือนใจเขา ใจลึกๆเขาเจ็บปวดนะคะ เขาคิดถึงคุณอึดอัดมากๆ มา เนี่ยคุณนิ่งมากๆ แม่หมอบอกเลย คนคนนี้ถามว่าเสียดายคุณไม่เสียดาย บางท่านเป็นปัญหาไม่เข้าใจกันนะ สี่ดาบนี่เกลี้ยวโกรธเลยล่ะค่ะ หรือสี่ดาบเป็นสภาวะที่นิ่ง เพราะว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกันรอให้มันสงบแล้วเขาจะติดต่อมาก็ได้ นะคะ โดเวอร์คนเกิดวันเสาร์บางคนคุยกับคนทางไกลหรือคนต่างชาติ นะแล้วไพ่ในใบนี้มันมาตั้งแต่ The Fool จนถึง The World คือ เริ่มต้นนะคะทุกคนเดินทาง มาหมอเคยพูดนะไม่ได้แปลว่าเดินทางด้วยรถด้วยทางเรือทางอะไรไม่ใช่นะคะหมายถึงการคบกัน การรู้จักกันมันถึงสิ้นสุดตอนนี้แม่หมอว่าเขาเนี่ยแหละรู้จักตัวเองเลยรู้ใจตัวเองแล้วว่าคิดถึงคุณมีคุณอยู่เต็มหัวใจ ถ้าคุณคุยแล้วเขามีตัวเลือกเยอะคนคนนี้อยากกลับมาคุยกับคุณใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วมอง คือคบจริงจัง แต่ถ้าคุณคบแล้วเป็นแฟนเป็นครอบครัวแน่นอนละเขาทำอะไรให้คุณเสียใจที่อ่านไปเนี่ยคนคนนี้อยากได้โอกาสนะคะ อ่าบางท่านเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่นะไม่ยอมกัน เห็นไหมคะอันนี้คือถือดาบจากกันเลยไม่ยอมลงให้กัน เวลาพูดก็พูดแต่เวลาเงียบก็คือเย็นชาต่างคนต่างนิ่งทั้งที่ใจเราคิดถึงกันมากๆก็ได้ นะคะบางคนปากแข็งหน้าคนคนนี้ นะปากกับใจไม่ตรงกันปากแข็งอีโก้หนัก เดมเพลสคุณยังอยู่ในใจเขาเสมอค่ะทุกคนคุณเป็นแบบอย่างคุณเป็นคนที่ใช่คุณเป็นคนที่ดูแล้วใจใส่เขาดีมากๆที่เขาหาใครณเวลาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะเจอ ไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณอีกแล้วอะ เอ็มเพรสนะคะไปแทนเพศเราเองนะไม่ได้แปลว่าเออต้องผู้หญิงเสมอไปถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็คิดถึงคุณมากๆที่คุณ มีหลายอย่างที่คุณแบบนะคะพร้อมสำหรับเขามากๆอะ ดูแลใส่ใจ เสมอต้นเสมอปลายเพราะเขาเนี่ยแหละค่ะดึงใครเข้ามาหรือคบซ้อนก็ได้หรือดึงคุณไปนี่แหละ เออมีคนไพ่พวกนี้ต่อเนื่องนะคะมีคนคิดถึงคุณมากๆเลยทุกคน แม่หมอไม่รู้จะตั้งหัวข้อยังไงแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับหมกมุ่นแต่เรื่องของคุณ นอนกายมือกายหน้าผากเลย หวงแหนคุณด้วยนะ คนนี้ขี้หึงขี้หวงนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเขาค่อนข้างเห็นแก่ตัว หนึ่งดาบค่ะชัดเจนมีคนอยากเคลียร์ใจคุณหรือเขากลัวคุณตัดเขาไป ใจลึกๆอ่ะเขากลัวคุณตัดจบเขาไปนะคะถ้าความสัมพันธ์นี้วนๆเวียนๆไม่รู้กี่ครั้งแล้วคุณยังให้โอกาส นะ เขาไม่กล้าสู้หน้าคุณด้วยซ้ำคนนี้ชอบหนีปัญหาที่ผ่านมา เนี่ยเขากลัวคุณเดินจากเขาไปจริงๆแต่ถ้าหันหลังจากไปแล้ว ความหมายคือคนคนนี้อยากได้โอกาสแล้วเครียดเพราะคิดอยากจะได้โอกาสอยากพูดอยากคุยกับคุณแบบนั้นแบบนี้แล้วคุณจะ เขากลัวคุณตัดเขานะคะไม่เอาไม่พูดแบบนั้นนะคะกลัวคุณไม่ให้โอกาสไม่อภัย มีคนนั่งเสียดายเสียใจอะไรอาวรณ์ทุกข์ใจแต่เรื่องคุณ นะคนคนนี้ คิดถึงคุณนะอยากง้อคุณใจจะขาดละ กำลังวางแผนมานะคะ อยากจะทุ่มเทให้คุณอ่ะสุดท้ายดีกว่าเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ สามถ้วยนะคะ สามไม้เท้า แปดดาบ เจ็ดไม้เท้าเขาอึดอัดนะคะเขาอยากคุยกับคุณ บล็อกกันไป ใจลึกๆอ่ะเขากลัวคุณ ตัดเขาไปนะ คนที่เคยมั่นมากๆเนี่ยกำลังกลัวเสียคุณไปแต่ถ้าเสียคุณไปแล้ว ไฮพรีเทสคนเกิดวันจันทร์อยากกลับมาในความสัมพันธ์อันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะ อ่าคนเกิดวันศุกร์เอ็มเพรสอันนี้คนเกิดวันอังคารค่ะ The Tower นะคะอะไรที่มันแตกหักพังเขาก็คงคิดแล้วว่ามันจะเหมือนเดิมไหมถ้ากลับมา ความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างหรือถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันเขาก็คงทำครอบครัวนะคะแตกสลายพังไป ค่ะทุกคน คนคนนี้อยากทักคุณมานะกำลังคิดถึงคุณมากๆนะคะอยากทักอยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะ สี่ดาบ นะอัศวินดาบ The Chariot นะ อืม ไพ่พวกนี้ขึ้นมาลักษณะที่ เอ่อใครบางคน คิดถึงคุณหนักมาก และคิดถึงสิ่งที่มันเคยทำผิดพลาดสิ่งที่เคยทำนะคะผิดพลาดมาที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้อาจจะเริ่มคิดได้เมื่อสายก็ได้ ขอบคุณมากมายนะคะทุกคนสำหรับการติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมินในค่ำคืนนี้ มีแต่สิ่งดีๆนะคะถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะ ไอ ดี ไลน์ แม่หมออยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ค่าดูก็พิมพ์ทิ้งไว้ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนจะทักเข้ามาถ้าท่านใดนะคะชมทาง TikTok นะคะทุกคนมันจะไม่มีคุณต้อง นะคะต้องเข้ามาทาง YouTube ชื่อหมอมินเนี่ยแหละค่ะสามหกห้าเก้า Tarot นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ